สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับช่างพัดอีกนะคะ ช่างพัดช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่นะเพราะว่า <laughs> ทรงผมมันตลกมากตัดหั่นหั่นหั่นไปเรื่อยนะคะ ก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจในการที่จะออกโชว์ในวิดีโอ วันนี้สุพัตรา พาสวยจะมาพูดถึงครีมลบคิ้วด้วยตัวเองอีกครั้งนะคะ เพราะมีลูกค้าสอบถามเข้ามามากมายเหลือเกินว่าครีมลบคิ้วนี้ ลบคิ้วได้จริงไหม ลบคิ้วให้หมดเกลี้ยงได้ไหม ลบคิ้วแล้วสีจางลงได้ไหม ครีมลบคิ้วด้วยตัวเองนี้ช่วยให้สีคิ้วจางลงนะคะ แต่คงไม่สามารถลบสีคิ้วให้จางหายไปจากใบหน้าของเราได้ 100% นะคะ เพราะฉะนั้นครีมลบคิ้วนี้จะเหมาะกับคนที่สักคิ้วมาแล้วคิ้วปริงคิ้วเข้มเกินไป อยากจะให้สีอ่อนลง ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดสักคิ้วใหญ่ไป สักคิ้วสูงไปยาวไปอยากให้สีจางหายหมด ตัวนี้ช่วยไม่ได้นะคะ ใช้นานแค่ไหนสีคิ้วถึงจะจางลง อันนี้ช่างพัดก็ระบุแน่นอนไม่ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าคิ้วคนเราแตกต่างกัน เข้มอ่อนต่างกัน สภาพผิวแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าคิ้วช่างพัดไม่ได้เข้มมาก แต่แค่ได้ลองดู1อาทิตย์ก็คือรู้แต่ว่ามันไม่แสบไม่คัน ไม่แพ้ไม่เห่อไม่แดง คือปลอดภัยต่อผิวค่ะ สามารถทาได้แม้ผิวบอบบางที่แพ้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะล้างสีคิ้วออกให้หมด เพราะว่าทรงมันไม่สวย อันนั้นคุณต้องมาหาช่างพัดนะคะ เพื่อลบล้างสีคิ้วออกให้หมดจากผิว แล้วก็ค่อยทำใหม่ให้สวยงามค่ะ ครีมลบคิ้วด้วยตัวเอง 1 ตลับขนาด 15 กรัม ราคา 490 บาทค่ะ มีค่าจัดส่งอีก 60 บาท รวมเป็น 550 บาทนะคะ ครีมลบคิ้วด้วยตัวเองวิธีใช้ก็คือใช้คอตตอนบัดแตะเนื้อครีมเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอามาทาให้ทั่วคิ้วค่ะ ทาให้มันถึงผิวนะคะ ขยี้ขยี้นิดนึงก็ได้อย่างนี้ค่ะ คือมันก็ไม่ได้เจ็บอะไร เพื่อให้มันซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ทาเสร็จแล้วจะใช้แล็บแบบนี้นะคะ แล็บแบบนี้หรือแล็บที่ใช้ปิดอาหารก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ มาแล็บคิ้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 20-30 นาที แล้วก็เช็ดทำความสะอาดออกได้ หรือจะทาทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องแล็บก็ได้ค่ะ แล็บตัวนี้เล็กๆอย่างนี้จะมีเฉพาะร้านสักคิ้ว ร้านอุปกรณ์เสริมความงามเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีขาย คือทั่วไปก็จะไม่ค่อยมีขายค่ะ มีแต่แล็บใหญ่ๆที่แบบว่าใช้ปิดใช้แล็บอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าจำเป็นไหม ถ้าคุณไม่มีพัดคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นมาก คุณแค่ทา แล้วก็ขยี้นิดนึงให้มันเข้าถึงผิว แล้วก็ทิ้งไว้ 20-30 นาที แล้วก็เช็ดออกปกติ หรือจะทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้ค่ะ ครีมลบคิ้วนี้จะช่วยให้สีคิ้วจางลงนะคะ เช่นจากคิ้วดำลงมาเป็นสีน้ำตาล จากสีน้ำตาลเข้มเป็นสีน้ำตาลอ่อนได้ค่ะ แต่คงไม่สามารถที่จะลบล้างสีคิ้วออกได้ทั้งหมด เพราะว่าเนื้อครีมตัวนี้มันบางเบามากนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ครีมลบคิ้วตัวนี้เพียงแค่ให้สีคิ้วจางลง แต่ไม่สามารถที่จะลบล้างสีคิ้วบนคิ้วของคุณออกได้หมดนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ ทำความเข้าใจนิดนึง ครีมตัวนี้ราคา 490 บาทเท่านั้น รวมส่งเป็น 550 บาท ถ้ามันสามารถลบให้คิ้วคุณหายไปเกลี้ยงได้ มันจะเป็นอะไรที่พิเศษมากค่ะ แต่มันไม่สามารถจะเป็นได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะขณะที่ช่างพัดมีน้ำยาลบแต่ละยี่ห้อหลากหลายยี่ห้อมากที่เอามาใช้ลบให้ลูกค้า ราคาเป็นหลักพันหลักหมื่น ก็ครั้งเดียวบางทียังไม่หายขาดทั้งหมดนะคะ ตั้ง2หรือ3ครั้ง คนที่ครั้งเดียวแล้วลบแล้วหายขาดได้ก็คือคนที่สีคิ้วจางมากหรืออ่อนมาก อันนั้นลบได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ